สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพาหมู่มาขอถุงยางอนามัยนะครับ อยู่อนามัยครับ ครับ กำลังขออยู่ครับ เบิ่งนะครับว่าสิได้จักกล่องนะครับ ส่วนผมมาเป็นหมู่นะครับ ครับ ครับ กำลังย่างออกมานะครับ ยิ้มเปื่อยๆ มานะครับ นี่กล่อง ฮะ บอกมา บ่ได้เป็นกล้องครับ นี่ครับ หลักฐาน นี่ครับ เจอไปขอมาครับ
มึงอย่าลง